สวัสดีครับอ่าวันนี้ไปงานสัปดาห์หนังสือนะครับผมเป็นวันที่สิบสี่ตุลาคมนะครับผมแบกเป้ไปใบเดียวนะครับอย่างที่เห็นนะครับตอนแบกไปเนี่ยค่อนข้างที่จะแบนครับมาถึงก็เบาๆนะครับผมกลับมาดีตรงๆเลยนะครับไม่รู้ว่าครับว่าหนักกี่โลนะครับเรามาดูกันนะครับว่าสิ่งสงครามที่ได้มาในงานนี้มีอะไรบ้างนะครับผมนะครับโดยรวมนะครับแนะนำนะครับถ้าใครที่ส่งไปรษณีย์ได้ก็ส่งไปนะครับผม ค่อยๆหยิบออกมาก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งจะเป็นของที่ได้มาในงานนะ อาจจะไม่เป็นระเบียบนิดนึง ไว้เดี๋ยวค่อยมาจัดเรียงอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ดูมาครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่หยิบออกมาจากเป้นะครับ เรียกได้ว่า ขนกันมาอย่างหนักนะครับโอ้เห็นไหมครับ เป้ใบหนึ่งเนี่ยแบกไม่พองานนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะนั้นใครที่คิดจะไปนะคิดดีๆนะครับผมว่า เราควรจะเอาอะไรไปบ้างนะครับผมนะมีร่วงไปแล้วนะ จริงๆมันก็มีที่ไม่คาดคิดอยู่ด้วยนะครับผมนี้ครับ เดี๋ยวค่อยๆดูกันจัดเรียงนะครับว่ามีอะไร มีจะแบกออกมาให้เห็นเลยนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง ที่ได้มาจากในงานนะครับผม อันนี้อาจจะเกะกะนิดนึงนะครับเป็นคลิปสองคลิปนะ นะครับผมเห็นไหมครับ มีอะไรบ้าง ออกมาดูนะครับ สิ่งที่ได้มาในงานนะครับผม <coughs> นะครับผม อ่าทีนี้นะครับผมมาเริ่มจากนิยายจีนก่อนนะครับนิยายจีนเนี่ยก็จะมีนะครับมหาจันเนตรทองนะครับที่ขายในงานนะเล่มสิบหกนะครับ แล้วก็ราชันโลกพิศวงนะครับสามสิบสาม สามสิบสี่นะครับซึ่งถ้าเกิดซื้อเล่มสามสิบสี่ในงานใช่ไหม ก็จะได้แถมการ์ดพิเศษนะครับที่เป็นการ์ดสีทองด้วยนะครับปกติจะเป็นพวก pre-order นะครับและแน่นอนนะครับถ้าเกิดซื้อมหัศจรรย์เนตรทองเล่มสิบหกกับราชันโลกพิศวงเล่มสามสิบสี่นะครับก็จะได้โปสการ์ดแถมมาด้วยปกติพวกนี้มันจะไม่มีแถมนะครับก็ถือว่าเป็นของแถมพิเศษจากสยามสปอร์ตละกันแล้วก็จะมานะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นของสถาพรบุตรนะครับหรือ Princess นะครับจิวฉงจื่อนะครับผมเล่มห้านะครับจริงๆมันออกมานานแล้วก็ซื้อในงานนี้ครับแต่ไฮไลท์จริงๆคือเล่มนี้นะครับผมทอราชตือรักเล่มสิบเก้านะครับถือว่าเป็นปกที่สวยนะครับถ้าเทียบกับปกหลายๆอันนะครับที่เป็นปกผู้ชายนะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับผมที่ขาดไม่ได้นะครับในงานนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่อยากไปเลยนะครับก็คือท้าลิขิตพลิกโชคชะตาเล่มยี่สิบสองครับถือว่าเป็นเล่มจบนะครับผมของ Enter Book นะไปซื้อเนี่ยเขาก็จะให้ซองนี้มานะครับผมซึ่งเป็นซองสุ่มนะมาแกะดูว่าจะได้อะไรนะครับ นะครับ อ๋อนะครับผม เป็นภาพนะครับดูจากเรื่องนะก็คือหนึ่งความคิดนิรันดร์นะครับผมก็น่าจะเป็นปกเล่มใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ นะครับเอาไปนะครับผม และอันนี้นะครับตอนแรกเนี่ยที่ไปซื้อนะเห็นป้ายมันเขียนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่พอไปถามใช่ไหมปรากฏว่ามันลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับเพราะมันไก่พันนิดนึงนะไม่ถึงสิบบาทนะจำไม่ได้ว่าจ่ายเศษไปเท่าไหร่แล้ว ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่ยังไม่ได้อ่านสักทีนะผัดวันประกันพรุ่งมาตลอดในการซื้อนะครับผมสำหรับปรปักษ์จำนงนะครับผม คนเขียนก็คือผิงไหลเคอร์นะครับผมแน่นอนว่าเป็นผลงานที่เราเคยอ่านตั้งหลายเรื่องแล้วนะครับผมสำหรับเขียนคนนี้นะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกเปิดตัวของแจ่มใส ก็ผัดวันประกันพรุ่งมานาน ทีนี้นะครับผมอย่างแรกต้องบอกครับใครที่จะไปซื้อของสำนักพิมพ์ เอ พลัส นี่ต้องทำใจนะครับผมโดยเฉพาะนิยายนะครับเพราะว่าไปในงานวันนี้เนี่ย หนังสือนิยายไม่ออกเลยนะครับผมมีแค่กรอบลินสเลเยอร์เล่มสิบสองนะครับที่หยิบมาได้ ส่วนมากจะเป็นการ์ตูนนะครับที่เข้าร้าน เขาบอกว่านิยายเนี่ยจะเข้ามาสองรถก็คือวันเสาร์กับวันพุธนะถ้าเกิดใครอยากได้นิยายครบๆของสำนักพิมพ์ เอ พลัส นะให้ไปหลังจากนั้นนะครับจะได้ครบแล้วข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือบิลเนี่ยหรือใบเสร็จไม่สามารถรวมได้นะครับถ้าไม่ให้ซื้อภายในวันเดียวเพราะนั้นเลยไม่มีของแถมนะครับก็หยิบมาแค่สองเล่มแล้วกันเพราะว่าไม่รู้จะมีโอกาสได้ไปครั้งต่อไปหรือเปล่านะสำหรับกรอบลินสเลเยอร์เล่มสิบสองที่ออกใหม่ กับ กรอบลินสเลเยอร์การ์ตูนนะครับ Brand New Day นะครับผมไม่รู้เป็นตอนไหนนะครับก็ซื้อเก็บนะครับ อีกอันนึงนะครับอันนี้ก็เป็นของเด็กนะครับผมเป็นสองเรื่องที่ต้องยอมกัดฟันซื้อราคาเต็มนะเพราะว่าสำนักพิมพ์เนี้ยถ้าซื้อเกินพันถึงจะลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าไม่ถึงพันเนี่ยเขาไม่ลด มันก็เลยต้องจ่ายราคาเต็มนะปกติพวกงานเนี่ยมันจะมีลด สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบางที่ก็ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็แล้วแต่สำนักพิมพ์นะครับผมแน่นอนว่าบางครั้งนะเราก็ต้องกัดจันซื้อราคาเต็มนะครับผมสำหรับเพื่อนลูกสาวป้าป่าขอลุยเล่มเจ็ดนะครับผมอีกเล่มเดียวนะเล่มแปดก็คือเล่มจบแล้วนะ แล้วก็นักเล่นแร่แปรธาตุคนสุดท้ายก็อยากสบายกับเขาบ้างนะครับผมอ่ามันก็เป็นเล่มสาม เก็บจริงๆนะครับผมที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ค่อนข้างจะได้ครบนะแต่ก็ไม่ครบหรอกสำหรับเซนชูนะครับผมก็ได้มาจากกันทั้งหมด ห้าเล่มนะครับผมกะแล้วชีวิตวัยรุ่นของผมมันต้องไม่สดใสเลยสักนิดนะภาคยุยนะครับผมเล่มหนึ่งนะ เห็นอย่างเงี้ยน่าจะมีเล่มสองนะครับยุยสตอรี่นะครับผมใครที่เป็นแฟนนะครับหลังจากเล่มที่แล้วก็เป็นนางเอกเล่มนี้ก็มาเป็นเพื่อนนางเอกนะครับหรือเป็นคู่แข่งนะ แล้วก็ยุทธการเรือรบเหนือเมฆาเล่มสองก็ออกในงานนะครับผมที่น่าผิดหวังจริงๆก็คือมันผิดหรือไงถ้าใจอยากจะพบรักในดันเจียนนะครับภาคปกติไม่ออกนะครับไม่เห็นออกนะ แต่เห็นภาคพิเศษเล่มสิบออกแทนนะครับก็ค่อนข้างที่จะเสียดายนะครับผมแล้วก็นายโดดเดี่ยวพิชิตต่างโลกนะครับเล่มสี่นะออกมานะครับผม ส่วนอีกอันนึงก็ถือว่าเป็นเล่มสุดท้ายคือเป็นเล่มใหญ่นะสำหรับ Dungeon Buster เล่มสองนะครับที่มีในงานนะ ของแถมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเพราะว่าได้มาแค่นี้เองนะครับเป็นสมุดฉีกนะ ก็ได้มาอย่างเดียวนะครับก็เลือกลายมันผิดหรือไงจะพบรักในดันเจียนไปนะ ส่วนอันต่อไปก็จะเป็นสำนักพิมพ์ Gift Book นะครับผมแน่นอนครับสาเหตุที่เลือกไปวันนี้นะครับเพราะว่ากะจะรอ E-Rank นะ E-Rank ผู้ถูกทอดทิ้งอย่าง skill ไร้ค่าอย่างสร้างสถานะผิดปกติจะเหยียบย่ำทุกสิ่งที่ขวางจนแกร่งที่สุดในใต้หล้านะครับผมเล่มสองก็ออกวันนี้หรือเมื่อวานนะครับก็เลยกะรอ เป็นสาเหตุที่ไปนะครับช้ากว่าวันอื่นนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็ถือเป็นเล่มจบนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สั้นกว่าที่คิดนะครับสุดท้ายนี้ขอเพียงอย่างหนึ่งได้ไหมคะเล่มสองครับถือว่าเป็นเล่มจบนะความแรกคิดว่าน่าจะยาวกว่านี้นะ ทั้งที่ชอบนะครับแล้วก็แผนการปลดเกษียณของสุดยอดจอมเวทเล่มสองนะครับ แล้วก็นัดอัญเชิญทมิฬเล่มสี่ และอีกเรื่องนี้ครับที่เป็นไฮไลท์ที่อยากอ่านนะครับก็คือราชาวีรชนเกิดใหม่เพื่อขัดเกลาวิถีต่อสู้ และกลายเป็นอัศวินที่แกร่งที่สุดในโลกเล่มสองนะที่ออกมา The New Grade นะครับผมเล่มเจ็ด ส่วน บันทึกเทียมูลนะครับผมพูดตรงๆก็คือว่ามันจะมีเล่มพิเศษแถมนะใครที่ไปซื้อก็น่าจะได้แล้วมั้งผมเนี่ยสั่งผ่านอินเทอร์เน็ตใช่ไหมก็เลยต้องรอหลังงานถึงจะมา ส่วนสำหรับเฟิร์สนะครับผมก็มีหลายเล่มที่ออกนะแต่ส่วนมากก็คือจะติดว่าเออสั่งผ่านทางเน็ตไปนะครับมันก็เลยมีบางเล่มนะครับที่ต้องไปเก็บที่มีในงานนี้นะ อย่างน้อยก็เป็นเรื่องนี้ครับที่คิดว่าน่าจะ โดนทอดทิ้งไปนะหรือว่าโดนตกไหดองไปนะครับก็ยังอุตส่าห์ออกนะครับว่าตกลงว่านินจาหรือดราก้อนใครเก่งกว่ากันนะครับเล่มสองนะครับไม่คิดว่าจะได้ออกมา อันนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับได้เป็นเทมเพอร์ทั้งทีดันมีคู่ซีเป็นสายฟาร์มซะงั้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกเล่มนึงนะครับที่ออกมาเรื่องใหม่ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเล่มนึงนะครับที่คิดว่าหลุดจากไหดองมาได้นะครับก็คือวันวานสุดอาภัพนะครับเล่มสอง แล้วก็เล่มใหม่นะครับผมอีกเล่มหนึ่งก็คือฉันเป็นศิษย์จอมป่าจริงๆนะ ซึ่งแน่นอนครับว่า ของแถมนะ ส่วนมากนะครับผมจะมาจากค่ายของ ทางกิฟต์บุ๊กนะครับผม จะได้สองอันนี้นะอันนี้เป็นแผ่นผ้าใสๆอันนึงนะครับยับแล้วด้วย แล้วก็เป็นแผ่นใสส่วนของทางเฟิร์สนะครับผมก็จะได้สองอันนี้นะครับเป็นนิชิโนะความจริงก็มีนิชิโนะออกเล่มนึงนะไม่ได้ซื้อนะครับแล้วก็จะมีโปสการ์ดนี่นะครับและในงานก็จะมีการขายโปสเตอร์ใช่ไหมแล้วก็จะชิงโชคเอา figure นะครับผมแน่นอนว่าใครอยากซื้อโปสเตอร์เสียง figure นะครับร้อยหนึ่งก็ไปสามารถซื้อได้นะครับผมแต่โดยรวมแล้วก็ไม่ได้มีอะไรนะครับอันนี้นี่คือหนังสือนะครับที่ได้มาจากงานในวันแรกนะครับรวมทั้งหมดยี่สิบเก้าเล่มแล้วก็ของแถมจากสำนักพิมพ์ต่างๆนะครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับสวัสดีครับ